สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก่อนอื่นก็ คือว่าโยมปรารภผู้ตายนะอนุโมทนาในความ คิดถึง บุพการีบิดามารดาญาติสนิทมิตรสหายผู้ล่วงลับไปแล้ว นะ การทำบุญอุทิศเป็นบุญประเพณีที่มี ตั้งแต่ นานมาแล้วนะ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีแล้วก็เป็นจริงด้วยที่ ถ้าบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว ตายไป นะไป หาเป็นเปรต หรือว่าไปตกที่ไม่ดีนะเมื่อเขา มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา นะเขาก็จะพ้นจากภพภูมินั้นได้ อันนี้ไม่ใช่เป็นความเชื่อนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงวิธีการแห่งการไปช่วยเหลือ สัตว์ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะ ด้วยการให้บุญแก่เขา เมื่อเขาได้รับบุญแล้วเขาอนุโมทนาบุญร่วมเขาก็จะเกิดบุญบุญก็จะนำพาเขาไปสู่ความสุข นะ เรื่องก็มีตั้งแต่ สมัยพุทธกาลหรือแม้ที่ปรากฏชัดในยุคสมัยนี้นะเช่น มีข่าวคราวเรื่องผีเรื่องอมนุษย์ เรื่องอะไรต่างๆนะถ้าเป็น ลัทธิแห่งพราหมณ์บ้านห้องหมอธรรมนี่นะ ก็จะมีการเซ่นสรวง นะทำ ธงทำอะไรเป็นเครื่องเซ่นไหว้บูชานะแต่ถ้าเป็นเชิงประเพณีพุทธ นะก็คือการทำบุญแล้วเอาบุญให้เขาเรียกว่าการทำบุญอุทิศ ไม่ใช่ว่าเขาจะมารับ อ่าเนี่ยที่โยมมาถวายนะไม่ใช่เขาไม่ได้มารับสิ่งนี้แต่สิ่งที่เขามารับคือเขามารับบุญ อ่าบุญที่เราทำที่เป็นทานกุศล อ่าแล้วก็อุทิศให้เขาเขา ร่วมอนุโมทนา เขาก็จะพ้นจากความทุกข์ ในภพภูมิที่เขาเวียนว่ายตายเกิดอ่าหรือแม้ เขาไปสู่ใจที่ดีคือไปเกิดในสุคติภูมิไปเป็นเทวดา เมื่อไปเป็นเทวดาแล้ว นะเขาก็เห็นบุตรหลานญาติพี่น้องอุทิศบุญให้เขาซึ่งแสดงถึงความเคารพ ความ กตัญญูกตเวทีบุคคลใดที่มี ความเคารพนับถือเขาเขาก็จะปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้อยู่เย็นเป็นสุข สรุปแล้วการทำบุญ อุทิศนี้เป็นการทำบุญให้คนตายหรือคนเป็นนะจริงๆก็ทำให้คนที่เราที่กำลังมีอยู่นี่แหละ แต่เราเอาบุญที่เรามีอยู่นี้อุทิศให้เขานะแล้วเขาก็จะได้รับผลส่วนบุญนั้นนะอันนี้เป็นวิธีการ นะบ้านเมืองใดก็ตามนะโยมที่ไม่มีการทำบุญอุทิศนะว่ากันว่ามีอมนุษย์มีผีสาง มีอะไรนะชอบมาหลอกมาหลอน นะมี บ้านป่าป่าอะไรนะแต่เมื่อพุทธศาสนากระจรกระจายไปมีการทำบุญอุทิศกรวดน้ำให้ศีลให้พร แผ่เมตตาให้แก่ อมนุษย์ทั้งหลายสงบนะบ้านเมืองก็จะสุขสงบ นะในคำสอนของพุทธศาสนาชีวิตนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ โลก ที่เราเห็นเห็นอยู่อย่างเดียวยังมีมิติซ้อนมิติ ยังมีโลกที่ซ้อนโลกก็คือโลกของทิพย์นะถ้าเรียกว่ากายทิพย์ก็เรียกนะว่าอมนุษย์นั้นเนี่ย เขามีร่างกายนะที่ทิพย์นะเขาเดินสามารถผ่านเสาผ่านกำแพงได้ สามารถอาศัยอยู่ไม้แก่นได้นะในดินได้ในที่ต่างๆได้ นะเป็นภูมิเทวดา นะเป็นสัตว์ที่อยู่ในในพื้นดินก็มีรุกขเทวดาเป็นสัตว์ที่อยู่ตามต้นไม้ก็มี แม้แต่ในหญ้าในอะไรเทวดาเขาก็อาศัยอยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นทุกๆที่นี่มีภพภูมิที่ซ้อนในบ้านในเรือน ในถิ่นฐานบ้านช่องต่างๆนะถ้าบุคคลใด มีความเคารพเราก็อุทิศบุญที่เราทำนะโยมให้แก่เขาเราก็จะประสบความสุขความเจริญงอกงาม อันนี้เป็นวิธีทางแห่งชาวพุทธนะ นะไม่ได้ พูดถึงเรื่องทำแบบพราหมณ์นะพราหมณ์เขาชอบเส้นชอบไหว้เอาหัวหมูหัวไก่อะไรก็ว่ากันไปบูชา อันนั้นเป็นวิธีทางนะแต่ถ้าทำคำสอนพระเจ้าต้องทำแบบนี้ บุคคลผู้เป็นชาวพุทธก็คือเอาบุญเอาบุญให้เขา ไม่ใช่ร้อยวันจะต้องให้หรือไม่ให้ควรให้ทุกวันหรือควรให้ทุกครั้งที่เราทำบุญ เช่นเราใส่บาตร ข้าวขนมใส่ไปปุ๊บเราก็ไปกรวดน้ำอุทิศบุญขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยแก่ญาติวินาเทวดาอารักษ์ต่างๆทำอยู่เป็นประจำเป็นบุญชนิดหนึ่ง แล้วเราก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ ส่วนเรื่องการ ทำบุญอุทิศร้อยวัน มันก็เป็นเรื่องของการกำหนดนะเช่น เจ็ดวันก็มี สิบวันก็มีสิบห้าวันร้อยวัน นะก็เป็นการกำหนดนะ ถามว่าไม่ร้อยได้ไหม ก็ได้นะ หรือมากกว่าร้อยได้ไหมก็ก็ได้นะ ถ้าเป็น เคร่งครัดจริงๆนะอย่าง พระราชินีกษัตริย์กัมพูชานะ ที่ที่อยู่ปัจจุบันซึ่งเป็น แม่ของพระมหากษัตริย์กัมพูชาปัจจุบัน เนี่ยนโรดมสีหนุ สวรรคตไปเนี่ยนะท่านก็เป็นกษัตริย์เขายังถือศีลอยู่ทุกวันเนี่ย การถือศีลอุทิศให้ สามีผู้เป็นที่รักบิดามารดาผู้เป็นที่รัก ถ้าเราสามารถทำยิ่งกว่านั้นก็ยิ่งดีนะไม่ใช่เฉพาะทานอย่างเดียวนะ ศีลก็ได้นะบางคนถือเป็นสองปีก็มี เช่นถือเหมือนศีลแปดนุ่งผ้าขาว ประพฤติธรรมสองปีอุทิศให้บิดามารดานะ ก็ก็มีก็สามารถทำได้แต่ถ้าโดยร้อยวันโดยประเพณีเนี่ยส่วนมากก็จะมาทางจีน จีนเขาก็เคร่งครัดของเขานะเช่นประเพณีเช่นของจื้อเนี่ย เวลา บิดามารดาตายสองปีลูกก็ต้องถือศีล แล้วก็ต้องจุดธูปบูชา เอาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้บูชาทุกวันเลยนะภายในสองปี ห้ามแต่งงานห้ามอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ห้ามแต่งเนื้อแต่งตัว ทำตัวแบบผู้ที่ถือศีลพุทธปฏิบัติธรรม นะอาตมาเชื่อกันว่านะไอ้ร้อยวันเนี่ยเป็นวัฒนธรรมมาทางจีนที่เขากำหนดเพื่อ การระลึกนึกถึงบุคคลผู้ล่วงลับแต่ไม่ใช่ว่าร้อยวันเขามาทำเขาทำตลอดร้อยวัน นะก็คือร้อยวันอาจจะร้อยวันสุดท้าย อาจจะทำยิ่งใหญ่หรือว่าทำมีการทำทานทำกุศลคุณงามความดีอันนี้ก็เป็น วิถี ของการทำถามว่าดีไหมก็ดี ถ้าเกี่ยวกับเรื่องคุณงามความดีเราปรารภ บิดามารดาแล้วทำดี เรา ปรารภ อยากให้บุญส่วนไหนไปถึงเขาเราก็ทำในส่วนนั้นๆนะซึ่งเป็นการแสดงออกของความดี อย่างที่พระให้พรอยู่เสมอนะในเรื่องการทำบุญอุทิศก็คือบท อาคาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสรัง นะ บุคคลเมื่อระลึกนึกถึง บิดามารดาญาติ สาโลหิตทั้งหลาย นะเพื่อนรักทั้งหลายนะที่ล่วงลับไปแล้ว ว่าเขาเคยมีอุปการะแก่เราเคยให้ เคยทำอุปการะนี้แก่เราระลึกถึงแล้ว นะ นะหิรุณนางวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องห่มร้องไห้การเสียอกเสียใจ อุทิศให้เขาไม่ได้นะเราไปอุทิศความเศร้าโศกเสียใจไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไม่ได้ นอกจากบุญนะแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะถ้าเขาบอกว่าร้องไห้แล้วทำให้ผู้ตายฟื้นขึ้นมาได้เขาก็ร้องไห้มาแล้ว แต่การร้องไห้ไม่เกิดประโยชน์เลย ทั้งแต่ ตัวผู้ที่ร้องไห้แล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะตังเปตานมัตการทำบุญแล้วก็การที่เรามาทำบุญ นะอุทิศบุญ ที่เราทำนะอาจจะเกิดจากทานก็ได้ถ้าง่ายที่สุดคือทานเนาะ ถ้าใครรักพ่อรักแม่ยิ่งกว่านั้นก็ถือศีลเลยบางคนก็บวชให้ไปเลยอย่างนี้ก็ดีนะ เช่นบวชนะหนึ่งร้อยวัน นะเพื่ออุทิศบุญให้แก่บิดามารดา เพื่อนสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วอย่างนี้ก็ได้นะ นะหรือภาวนาอย่างนี้ก็ได้นะ นะบุญนะ การทำบุญนั่นแหละแต่ที่ที่เรานิยมคนอีสานที่เรานิยมก็คือ การทำบุญอุทิศนะก็คือให้ ให้แล้วก็อุทิศบุญให้ แต่ถ้าอยากพัฒนาให้มันสูงขึ้นก็บวชโยม เอาลูก หลานถ้าใครก็ถือบวชบวชไม่ได้ในวัดก็ไปบวช ที่บ้านตัวเอง งดเว้นเหล้ายางดเว้น อบายมุขถือศีลดีๆสมาทานดีๆก็ดีนะโยมก็ได้อุทิศให้บุญอันนี้คือสิ่งที่ควรทำ ยิ่งกว่า ถวายทานด้วยซ้ำนะถ้าเราเสริมเรื่องพวกนี้ได้ก็จะดียิ่งขึ้นขึ้นไป นะเพราะบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาต้องการบุญจากเรา นะตังเปตานามัทายะ เอวังติขันติยาตโย นะอายัญจะโกทักขินาทินาแต่ว่าบุคคลใด ได้ถวายทานนะในท่านผู้ มีศีลทั้งหลาย นะก็จะประสบ มาได้ผลสองอย่างก็คือหนึ่งได้เพิ่มกำลังแก่พระภิกษุ ในการเล่าเรียนปริยัติธรรม ในการทำกิจของสงฆ์ ในการปฏิบัติธรรมเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนา ก็เพื่อ หลุดพ้นแห่งตัวเองด้วยนะทั้ง งานทั้งสองส่วน แล้วก็บุญที่เราจะได้ จากการถวายทานก็อุทิศให้แก่ บิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้ว ดังกล่าวที่จะมาว่านะเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดี นะเขาอนุโมทนาก็จะปกป้องลูกลูกหลานนะให้เจริญให้มั่นคงให้รุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีพอเขาได้ อนุโมทนาบุญเขาก็จะพ้นจากทุกข์เหล่านั้นได้นะก็จะประสบบุญทั้งสองฝ่าย นะสมัยก่อนถ้าเป็น วัฒนธรรมแบบเชิงฮินดู ก็จะเอาข้าวปลาอาหารไปเลี้ยงแล้วไปทิ้ง ตามป่าช้าตามอะไรก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร จนมีสิกขาบทที่ห้ามพระ ไปกินของผีนะสมัยก่อนมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ไม่ไปบิณฑบาตทั้งอะไรทั้งนั้นน่ะโยมไปอยู่ป่าช้า เขาคิดถึงคนตายเขาจะเอาข้าวห่อข้าวไปแล้วก็ไปวางที่ป่าช้า เพื่อที่จะให้พ่อแม่ที่เขาตายไปนะเขาเชื่ออย่างนั้นแต่จริงๆไม่ไปกินหรอก มีแต่หมามีแต่มดไปกินใช่ไหมแต่เขาก็เอาห่อไปไปให้กับ บิดามารดา ของเขาพระก็อยู่ป่าช้าภาวนาพอดีกินไม่ต้องไปบิณฑบาตวุ่นวาย ก็กินข้าวที่เขาอุทิศชาวบ้านก็โจษจันว่าพระภิกษุลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ไปกิน อาหารของพ่อของแม่เขาก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติสิกขาบท นะ ให้พระต้องประเคนก่อนเนี่ย จึงจะฉันได้ถ้าเขายังไม่ยกประเคนให้ก็ยังฉันไม่ได้เป็นที่มาของสิกขาบทเกี่ยวกับเรื่อง ว่าพระทำไมต้องประเคนก่อนก็เพราะพระองค์ที่ไปอยู่ป่าช้าเนี่ยแหละไปกินของผีนะไปกินของท่านก็คิดว่าเป็นของมงคลนะไม่มีใครหวงแหนทั้งสิ้น นี่ก็เลยเกิด นะ ประเพณีนี้พระเจ้าก็เห็นประโยชน์นะว่าชาวบ้านเนี่ยเอาของข้าวของไปหาทิ้ง เพื่อเลี้ยงบิดามารดาไม่เกิดประโยชน์เลยโยม แทนที่จะเอามา เลี้ยงพระให้ได้ท่านได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็เอาบุญส่วนนั้นอุทิศให้แก่บิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้วจะได้ประโยชน์สองอย่าง นะก็เลยมีการทำเช่นนี้ถ้าแบบเลี้ยงแบบนี้ก็สูญเสียไปเฉยๆใช่ไหม อันนี้ก็คือที่ไปที่มาของการทำบุญอุทิศ นะเราทำบุญอุทิศก็ขอให้เราเชื่อมั่นว่า ได้ทำตาม คำสอนพระพุทธเจ้านะขอให้ทำให้เป็นสุนทรทานให้เป็นทานของสัตบุญสัทธาน ถวายด้วยความเคารพด้วยความเชื่อมั่นนะด้วยการจิตอนุเคราะห์ด้วยการที่มีศีลธรรมเนี่ยได้ผลมากอานิสงส์มากแล้วก็ไม่เสียดายในภายหลัง นะ ในการให้นะเราต้องอุทิศบุญ นะเป็นสิ่งที่ดี ชีวิตของ วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมก็วนเวียนแต่เรื่องทานเรื่องศีล เรื่องภาวนาเนี่ยโยม นะไม่มีสิ่งใดจะดียิ่งกว่านั้น ชีวิตเรา เมื่อท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏนะเวียนตายเวียนเกิด เราไม่ได้จบในภายภาคนี้ก็จะมีแต่บุญกุศลมีทานมีศีลนี่แหละจะเป็นเหมือนบิดามารดาจะเป็นเหมือนเพื่อน จะเป็นเหมือนเสบียงเดินทาง นะ ทานังปาเถยมุตตมังเนี่ยทานนั่นแหละเป็นเสบียงเดินทางที่ดีที่สุดนะจงเอา พกเอาทานเอาศีลเอาภาวนาที่จะ เป็นไป ในภายภาคหน้า นะเพราะฉะนั้นการทำบุญอุทิศย่อมสำเร็จ ทั้งสองส่วนในส่วนแรกก็สำเร็จแก่ผู้ที่ทำ คือบุตรหลานนะ แล้วก็สำเร็จแก่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยการเอาบุญให้เขาเอาบุญที่เกิดจากการบำเพ็ญสิ่งนี้เขา นะอาตมาขออนุโมทนาบุญเด้อกุศลคุณงามความดี ขอบุญที่เราทำนะโดยการเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าถวาย สบู่ยาสีฟันอะไรต่างๆก็ขอจงเป็นบุญส่วนนี้จงเป็น ส่งผลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือบิดามารดาผู้เป็นที่รัก และสนิทมิตรสหายผู้ล่วงลับไปแล้วนะ ขอจงเป็นผู้มารับ บุญนะรับ ทานที่เราอุทิศให้ นะ ขออนุโมทนาครับสาธุ
สาธุ ทำกราบไหว้ครับ